ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะติดตามกันในส่วนของสารคดีภาพเก่าเล่าตำนานโดยปู่แป๊ะ ซึ่งเป็นภาคต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ในหัวข้อเรื่องในวัดโพมีหลวงพ่อโอบามาตอนที่สอง เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นขอเชิญติดตามรับฟังได้เลยค่ะ
วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ สี่ห้าครับ
ท่านประธานาธิบดีบารักโอบามา
ครับ
ตอนนั้นท่านกำลังเอ่อเป็นประธานาธิบดีสมัยที่สอง
ครับ
มากับ คุณฮิลลารีคลินตัน
ครับ
ตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศ
อ๋อใช่ใช่
มาเยี่ยมชม วัดโพ การที่ ผู้นำทั้งหมดที่มาเนี่ย ถามว่าเขาได้อะไรเราจะบอกนะ แต่ตมาว่าสิ่งที่เขาได้เนี่ย คือได้ความประทับใจ
ครับ
ในวิจิตรกรรมประติมากรรมคือความงาม นะความงามของวัฒนธรรม
ครับ
ในเชิงในทางพระพุทธศาสนา
นี่เป็นคลิปเจ้าคุณโอบามาตอนที่สองครับ พระธรรมวชิระปัญญาจารย์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนที่ท่านภาคเพียรศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกในอินเดียราวแปดปี ท่านจะเปิดเผยประวัติศาสตร์ของบ้านเมืองเราช่วงนึงที่ท่านได้มีโอกาสต้อนรับสนทนากับประธานาธิบดีโอบามาและผู้นำระดับโลกที่มาเยี่ยมชมวัดโพครับ
นมัสการท่านครับอันนี้ก็ใช้เวลามาละเดี๋ยวท่านจะเหนื่อยมากตรงนี้จะเป็นช่วง
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเพราะว่า
ตอนนี้จะเป็นช่วง สำคัญนะครับ
<laughs> อืม
ที่ผมคิดว่าคนไทยอยากจะทราบตรงนี้ ภาพที่ปรากฏนะครับเหตุการณ์ที่คนไทยติดตามเสมอมาก็คืออาคันตุกะจากต่างประเทศ คนสำคัญ จะถูกจัดตาราง เวลานะครับให้มาที่วัดโพตรงนี้ แขกต่างประเทศผู้ใหญ่ที่สุดที่ท่านรับมาคือใครครับ ท่านแรกเลย พอท่านพอคงจำได้แน่นอนครับมีหลายท่านไล่เรียงมาท่านแรกใครครับ
เอ่อที่ คนแรกเลยนะ
ครับ
วันที่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ ที่ห้าครับ
ท่านประธานาธิบดีบารักโอบามา
ครับ
ตอนนั้นท่านกำลังเเป็นประธานาธิบดีสมัยที่สอง
ครับ
มากับ คุณฮิลลารีคลินตัน
ครับ
ตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศ
อ๋อใช่ใช่
มาเยี่ยมชม
<coughs>
วัดโพ
ครับ
นะตอนนั้นก็ทางวัดได้มอบหมายให้อาตมาเนี่ย เป็นผู้นำ
ครับ
จริงๆแล้ว เขาก็ คือเขาก็บอกว่า พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ไม่เป็นไรหรอก
อืม
แต่ว่าขอให้มีพระนำเขาต้องการจะให้มีพระเนี่ย
ครับ
มีมีพระปรากฏด้วยว่าเออพาชม
ครับ
นะ
แล้วท่านพาไปชมอะไรบ้างครับ แล้วคุยอะไรกันครับท่านครับ
เอ่อพระคือ เอ่อเอ่อกล่าวนิดหนึ่งนะว่า
ครับ
ตอนที่ ท่านประธานาธิบดีบารักกับฮิลลารีคลินตันมาเนี่ย ตอนนั้นเนี่ย เขาก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าเราเนี่ย จะพูด ภาษาอังกฤษได้แต่เขาบอกว่าจะใช้ล่ามก็ได้เขาก็ส่งล่ามคนไทยเนี่ย
ครับ
จากวอชิงตันมา มา แล้วก็ ฮิลลารีเอ่อฮิลลารีคลินตันมาก่อน เขาให้เราเนี่ยไปต้อนรับฮิลลารีคลินตันพร้อมกับ คนไทยที่จะเป็นล่าม
ครับ
นะฮิลลารีก็มาก็ผู้หญิงพูดเก่งนะ
ครับ
ถามนั่นถามนี่ยืนคุยประมาณยี่สิบนาที นะยืนคุยกับอาตมาเนี่ย
ครับ
กับพระลูกศิษย์อีกสองรูปก็คุยกัน เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับทางพุทธศาสนาเนี่ย โดยที่คนที่จะแปลเนี่ยยืนอยู่ข้างๆ
อืม
เขาก็ไม่ได้แปลอะไรหรอกเขาก็ฟังไม่รู้จักกันหรอกก็เห็นกันครั้งแรกนั่นแหละคนไทยนะ
อืม ครับ ครับ
พอเขาบอกบารักจะมาแล้ว ฮิลลี่ก็ไปรออีกที่หนึ่ง ไปรอสมทบกับท่านประธานาธิบดีบารัก
อืม
อาตมาก็ไปยืนรอ นะเจ้าหน้าที่คนนี้ก็บอกว่าหลวงพ่อ ผมผมฟังหลวงพ่อพูดแล้วก็ผมคงจะ เกะกะหลวงพ่อเปล่าๆผมขอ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 ไม่ไปหรอก ก็ก็เป็นที่มาอาตมาก็
ครับ
พูด เอ่อเอ่อเอ่อคนเดียว
ครับ
พอ พอท่านบารักเข้ามาก็ต้อนรับเอ่อโดยแต่เราซ้อมนะ
ครับ
ก็มีเจ้าที่มาซ้อมซ้อมสามเที่ยว
ครับ ครับ
ว่าเข้ามาแล้วเปิดประตูแล้วจะอะไร อาตมาก็น่าจะเราเคยดูซีเอ็นนะเราก็พอจะทักเกประธานาธิบดีทักอะไรอย่างเงี้ย Mister President อะไรก็ว่าไป
ครับ ครับ
พอเดินไปเนี่ย ฮิลลารีคลินตันเนี่ย เราคุยมาก่อนยี่สิบนาที
อาครับ
ก็ชวนคุยต่อ
ครับ
คุยต่อมันก็เลยมันมันก็รู้สึกว่ามันแบบ ไปแบบเป็นกันเองอ่าไปกันเองนะ
ไหลลื่นไปได้เลยนะครับครับ ครับ
ทีนี้ถามว่า ในช่วงกินเขาบอกแค่ยี่สิบห้านาทีแต่ว่าเราเนี่ย จริงๆประมาณสี่สิบนาทีก็พาไปที่พุทธโลพุทธโลกนาถ
ครับ
พระอุโบสถวัดโพ
อืม
แล้วก็ไฮไลท์คือ พระนอน
ครับ
สามที่เท่านั้นแหละ นะใช้เวลาประมาณสี่สิบนาที ถามว่า พูด เรื่องอะไรจริงๆแล้วเนี่ย อาตมามองอย่างนี้นะว่า ก็ ทีมงานของท่านบารักโอบามาเนี่ย อันนี้อาตมาคิดตัวเองนะ
ครับ ครับ
ทำงาน เรียกว่าเข้าใจวัฒนธรรมไทยอาตมามองงั้นนะ
ครับ ครับ
เรามีชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ใช่ไหม
ครับ
จับศาสนาก่อน
อืม
วันนั้นน่ะมาวัดโพก่อน
อืม
เสร็จแล้วก็ไปเฝ้า ในหลวง รัชกาลที่เก้าที่
ครับ
โรงพยาบาลศิริราช
ครับ
พอเสร็จแล้วก็ ไปที่ทำเนียบตอนนั้นใน คุณคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกใช่ไหม
อา ครับ
เข้ามาเข้ามาครบเลย
ครับ
ภายในวันเดียวกัน
อา ครับ ครับครับ
อ่า เนี่ยก็เขาเขาหยิบเรื่อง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 ความเชื่อก่อนนะทีมงานนะแล้วถามว่าทำไม มาเลือกวัดโพไม่เลือกวัดพระแก้วนี่อันนี้ตอบไม่ได้นะ เพราะเขาก็ไม่ได้เหตุผลแล้วทำไมเลือกที่วัดโพนะ
ครับ
ก็มาทีนี้การคุยเนี่ย เอ่อเอ่อส่วนใหญ่ก็จะไปฮิลลารีคลินตันจะคุย
ครับ
นะเพราะก็
ครับ
ฮิลลารีเคยมากับบิลคลินตันใช่ไหมก็ชี้ไปทางวัดพระแก้วนะจะจำได้เนี่ย
ครับ อา
เนี่ยนี่นี่ก็วัดพระแก้วนะบอกว่าใช่เออท่านเคยมากับบิน
ครับ ครับ
นะตอนที่ บิลคลินตันมานะ
ครับ
ก็จะบอกเออเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยว นั่นเดี๋ยวนั่งก็จะชวนบิน มาเที่ยววัดโพก็ว่างั้นนะ
<chuckles>
ก็
ครับ
ถามว่าคุยอะไร ก็ฮิลลารีคลินตันก็คุยเรื่อง ศาสนาเนี่ยก็โดยเฉพาะ ว่า ถามว่าอาตมานี่ บวชเรียนมายังไง แล้วก็ทุกคนจะต้องบวชใช่ไหม นะเราก็อธิบายว่าไม่ใช่อยู่ที่ว่าสถานจะบวช
อืม
นะ คือ เอ่อถ้าเราจะมองว่าจะคุยเรื่อง
<clears throat>
เอ่อความลึกซึ้งเรื่องประวัติเรื่องอะไรเนี่ยเราก็อธิบายโดยหลักการทั่วไปนั่นแหละ แต่อาตมามองว่า ท่านเนี่ยอยากจะมาดู ศาสนสถานหรือความงามที่อาจจะอ่านหนังสือหรือใครพูดอะไรก็สุดแล้วแต่นะ
อืม ๆ
อยากจะดูศาสนสถานความเชื่อพวกลักษณะแบบนี้ แล้วก็อยากจะเจอพระถามพระว่าเออ ท่านอยู่ยังไงสอนยังไงลักษณะแบบนั้นมากกว่าแต่จะเป็นลักษณะแบบ ถามแบบ เอ่อทำไมแบบเอ่อเอ่อลึกซึ้งเนี่ย ที่นำมาทั้งหมดนี่นะ เอ่อล่วงขึ้นอีกปีหนึ่งสิบเจ็ดมีนาคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ครับ ห้าสิบหก
ตอนนั้นก็ เป็นเจ้าชายปรินซ์ปรินซ์ฟิลิปเจ้าหญิงมา
ครับ
มาทินเด้
ครับ
ต่อมาก็เป็นราชาธิบดี องค์ปัจจุบันเนี่ยที่เบลเยียมเนี่ย
ครับ
ลงอีกปีหนึ่งพระองค์เสด็จ พระองค์เสด็จก็เลยถามพระองค์ท่านว่าทำไมจึงจึงเสด็จมาวัดโพ โอ้โหนี่ท่านมีอิทธิพลจริงๆบอกว่าเนี่ยดูซีเอ็นเห็นโอมาเข้ามา เออเห็นโอมามีบทพระนอนสวยงามเนี่ย
ครับ
ก็เลยนี่ตัดชัดเลย ก็เลยอยากจะมาดู ก็เห็นว่าพระองค์เคยเสด็จมาบ่อยยังไม่ไปที่เปิดไอ้สะพานมิตรภาพเบลเยียมอะไรเนี่ยครับพระองค์ท่าน
อ่า อ่าครับใช่ครับใช่
พระองค์ก็ตรัสไม่มีใครบอกครับว่าไม่มีใครบอกไปเห็นซีเอ็นที่บารักมาเนี่ย
อืม ครับ
ก็เลยจะมาดู แต่ กษัตริย์สมเด็จราชาธิบดีเนี่ยเบลเยียมเนี่ย พระองค์สนใจ เรื่อง พระพุทธศาสนาก็ทรงอ่าน
ครับ อืม
เพราะว่าตอนที่ เดินชมเนี่ย พูดตรงๆเลยแทบไม่ได้พูดกันเรื่องวัดโพเลย คุยกันเรื่องธรรมะ
อืม
เอ่อ อยู่อยู่เชื่อ life after death ไหม ชีวิตหลังความตายไหม
อืม อืม
เอ่อชีวิตความตายของพุทธเอ่อของของพวกกับของของพราหมณ์เนี่ย มันต่างกันยังไง เออเออโอ้โหถามซึ่ง
โอ้โหคำถามลึกซึ้งมากนะครับเนี่ยอ่าครับ
ท่านเชื่อเรื่องกรรมไหม อ่าเนี่ย
นี่คือกษัตริย์เบลเยียมใช่ไหม
แน่ๆกษัตริย์เบลเยียมเนี่ยท่านอ่าน
ครับ
ท่านอ่านหนังสือมา
ครับ
นะท่านอ่าน นะ อาตมาคิดว่า ท่านเนี่ยสนใจเรื่องคือพระองค์เนี่ยสนใจเรื่องเกี่ยวกับ ศาสนาต่างๆเนี่ยอาตมาดูนะดูคำถามเนี่ยรู้เลย
ครับ
ก็ปรากฏเดินเนี่ยคุยส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของ อ่าหลักของคำสอนโดยเฉพาะท่านจะเน้นเรื่อง life after death เนี่ยตายมันจะเกิดไหม อาตมาอธิบายตามหลักการพุทธศาสนานะ
ครับ
แล้วก็ความเชื่อเรื่องของทิเบตที่พอจะมีความรู้บ้าง แต่ว่ามีมีมีอย่างหนึ่งโอ้โหนี่ นี่ถ้าถ้า มันก็เกิดจากปฏิภาณนะก็พาเดิน ท่านเห็นนะที่ที่โบสถ์วัดโพธิ์จะมีพระ
ครับ ครับ
เอ่อพุทธรูป เยอะจะเปล่า
ครับ
ท่านก็ชี้ไปพระองค์ก็ชี้ไปที่พุทธรูปองค์หนึ่งว่าที่ผ่านมาเนี่ยเอ๊ะทำไมพระพักตร์เนี่ย
ครับ
จึงไม่เหมือนกัน อ่า
<laughs>
โอ้แต่อาตมาไม่ตอบนะ
ครับ
อาตมาก็เลยตอบว่าเยซุคริสต์ที่เบลเยียมที่เยอรมันที่อเมริกาเนี่ย
อ่า อ่า
แม้แต่ที่ เกาหลี และประเทศเอเชียเนี่ย นะ ที่นับถือศาสนาคริสต์เนี่ย
ครับ
รูปเนี่ยอยู่ที่ว่าใครปั้น
อืม
นะถ้าชนชาตินั้นปั้นเนี่ย หน้าเนี่ย
อืม
นะพระพักตร์เนี่ยก็จะคล้ายชนชาตินั้น
อืม
เหมือนกับ พุทธรูปที่เมืองไทย
อืม
พระรูปที่อินเดียพระรูปที่พม่าพระรูปที่ศรีลังกาเพราะฉะนั้นพระพักตร์เนี่ยก็จะคล้ายๆ
อืม
คน ชาตินั้นเพราะ เพราะไม่มีภาพถ่ายนี่แต่ว่า
ครับ
ด้วยความศรัทธา
<laughs> โอ้ย
ได้จำได้พระองค์บอกพระองค์ว่า I see เอ่อ ไอ ซี มากัน
<chuckles>
เนี่ย Jesus Christ เนี่ย ที่เมืองไทยเพราะอะไรเพราะว่าเรานำมาจากต่างประเทศถ้าคนไทย
ครับ <clears throat>
ปั้นนะ ด้วยความเลื่อมใสหน้าเนี่ยก็จะต้องต้องต้องจะต้องไปทางคนไทย
ครับ
นี่ก็คือพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย
ครับ
Kingdom อยุธยา Kingdom แล้วก็เอ่อรัตนโกสินทร์อะไรก็แล้วแต่
อืม ครับ
เออ ว่าเสร็จ
โอ้โฮ สนุกมาก
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวถามเนี่ยนะ
<chuckles> ต้องคิดเดี๋ยวนั้นตอบเดี๋ยวนั้นนะครับแต่ตอบยังไงครับ
เอาจะคิดจะคิดเดี๋ยวนั้นตอบอย่างนั้นจะจะตอบยังไง
ครับ อ้าวทีนี้อีกท่านหนึ่งก็ประธานาธิบดีมาครงใช่ไหมครับตรงนี้
นี่ เออประธานาธิบดีมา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 เอ่อมาครองเนี่ย
ของฝรั่งเศส อ่า
เออมาเรื่องหรือหรือเชื่อนะท่านเอ่อพลเอกนิพัฒน์
ครับ ครับ ยังไงครับ ครับ
มาวันที่สิบแปด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อย หกสิบห้า
หกห้า ครับ อ่า หกห้า สองปีที่แล้ว
วันเดียวกับบารัก
อ่า
วันเดียวกันเลย
ครับ
ห่างกันสิบปี
ครับ
วันนั้น
<clears throat>
พาท่านนี้ท่านเนี่ยมันมีรูป นิทรรศการใช่ไหม
ครับ
เนี่ยท่านอ้าววันเดียวกันนี่
ครับ
ห่างกันสิบปี
ครับ
ห่างกันสิบปีทีนี้ อย่าง ได้ประธานาธิบดีมาครงเนี่ยนะ
ครับ
ท่านเป็นนักการเมือง
อืม
นะท่านเป็นนักการเมือง คุยกับเราก็โอ้โหมันก็รู้จักมายี่สิบปี แล้วก็ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ออฟไลน์เรานะเหมือนกับ
<chuckles> อา
จับเราเดินเป็นนักการเมืองเป็นคนที่มีอัธยาอัธยาสัยดี
อืม พูดภาษาอังกฤษไหมครับ หรือยัง <laughs> อ๋อ
ท่านมาคงภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษดีนะ
ครับ ครับ
ภาษาอังกฤษดี
ครับ
เออแต่ก็มีทางสถานทูตก็เขาส่ง
อา
เขาส่ง ชาวฝรั่งเศสที่เก่งเรื่องประวัติศาสตร์
ครับ
มามานะครับพูดภาษาฝรั่งเศส แต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะคุยกับอาตมานั่นแหละก็คุยภาษาอังกฤษท่านก็ถาม
ครับ
ถามนั่นถามนี่แต่ท่านมาคงเนี่ยท่านจะสนเอ่อเอ่อท่านจะสนใจเรื่อง ประวัตินะจะพาไปชมพระนอน
ครับ
นะ ไปชมพระนอนแต่ส่วนใหญ่อาตมามองว่าส่วนใหญ่ ผู้นำทั้งหมดนะ เช่นประธานาธิบดีชิลี นายกจีนนายกภูฏานรองประธานาประธานาธิบดีอินเดีย นายกนิวซีแลนด์จอห์นคีอะไรต่างๆเนี่ยผู้นำที่มาทั้งหมดเลย
อื้อฮือ ครับ
ที่พาเข้าไปชมเนี่ย ทุกท่านเลย
ครับ
ประทับใจ พระนอน ถามว่าประทับใจอะไรอาตมาประทับใจความงาม อาตมาเนี่ยเห็นภาพนะ ตอนที่ ฮิลลารีคลินตันเนี่ยเข้าไปชมพระนอนเนี่ยนะ ชม แล้วพอสถานทูตเนี่ยมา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 เพิ่มไฟใช่ไหม
ครับ
เพราะไม่มีใครข้างใน
อา
มีเราแค่สามคน
ครับ
ผู้สื่อข่าวก็นู่นอยู่ที่ ฝั่งพระบาทของไอ้พระพระพระนอน
ครับ
เราจะเห็นอพอเห็น พระนอนนั่นนะ โหมอง ลูก
อืม
ตาแบบ ลักษณะแบบ ฝรั่งตามตาโตแบบเซอร์ไพรส์อ่ะ
ครับ
คือมันโอ้โห คือ สีทองที่เป็นอารามแล้ว แล้วไฟเพิ่มไฟใช่ไหม
อืม
มัน คืออาตมาก็อธิบายไม่ถูกนะเพราะว่า
เออครับ
อธิบายไม่ถูกก็คือพูดตรงๆว่าอยู่วัดโพมาสามสิบสี่สิบปีเนี่ย ก็เห็นพระนอนวันนั้นนะสวยที่สุด เพราะอะไรเพราะก็เพิ่มไฟแล้วก็มัน อารามมันทั้งในวิหารพระนอนเลย
ครับ
เพื่อเพื่อเพื่อจะ สถานทูตก็มาเพิ่มเอง
ครับ
วัดไม่ได้เพิ่มหรอกวัดก็มี มีอย่างที่ท่านไปเห็นเนี่ยมันจึงจับไปทั้ง
เออ ครับ
ไปทั้งทั้งทั้งหมดเลย
ครับ
มันเข้าไปเหมือนกับเราเข้าไปเมืองทองตอนนั้นนะเมืองทองนะ
อืม ครับ
ไม่ใช่เมืองทองธานีนะถ้าเป็นเมืองทองเออ
<chuckles> ครับ
มันเป็นความงามนะเพราะฉะนั้นยัง
ครับ
แบบ
อืม
เซอร์ไพรส์เนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่ ผู้นำทั้งหมดที่มาเนี่ย ถามว่าเขาได้อะไรเราจะบอกนะ แต่ตมาว่าสิ่งที่เขาได้เนี่ย คือได้ความประทับใจ
ครับ
ในวิจิตรกรรมประติมากรรมคือความงาม นะความงามของวัฒนธรรม
ครับ
ในเชิงในทางพระพุทธศาสนา ถึงแม้แต่ท่านเหล่านั้นไม่นับถือศาสนาพุทธ เขาจะมา <coughs> แบบนักการเมืองอะไรก็สุดแล้วแต่ สิ่งอย่างน้อยเนี่ยท่านเหล่านี้เข้ามาเนี่ย ก็ ถือว่า ได้แนะนำประเทศไทยด้วยคือประชาสัมพันธ์ประเทศไทย
ครับ
ประชาสัมพันธ์วัดความงามในทางพระพุทธศาสนาก็ท่านลองคิดดูสิว่า เราจะไปลง ซี เอ็น เอ็น เนี่ยโอ้ทำไมนั้นเราจะ
อืม
ซี เอ็น เอ็น โอ้โหมันสื่อนะ ซี เอ็น เอ็น มันจะลงง่ายๆนะ
ครับ
ขณะท่านสมเด็จพระราชาธิบดีเบลเยียมบอกว่า ดูบาลักที่ ซี เอ็น เอ็น
อืม
เอ้าดูพระนอนโอ้สวยงามเนี่ยก็เลยอยากจะมาดูเนี่ยนี่พระองค์ตัดอย่างนี้เลยนะตัดกันมาอย่างนี้เลย
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้น
โอ้
สมเด็จพระราชาธิบดีเบลเยียมเนี่ย ที่คุยผู้นำมาทั้งหมดเนี่ย เกือบยี่สิบท่านเนี่ยที่นำนำมาทั้งหมดเนี่ย มีสมเด็จพระราชาธิบดีเบลเยียมพระองค์เดียว
ครับ
ที่
ดี
สนใจเรื่อง ศาสนาลักษณะศาสนาเปรียบเทียบ
อืมครับ
ฟังคำถามของท่านนั้นรู้เลย
<clears throat> อย่างเช่น ชีวิตหลังความตายอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าชีวิตหลังความตายเกิดจากกรรมคุณเชื่อเรื่องกรรมไหม ท่านก็พระองค์ก็จะถาม
ครับ
แล้วตามโปรแกรมนะ ชั่วโมงกว่า
อืม
แต่วันนั้นนะพระองค์ประทับเท่าไหร่หรือเปล่า
ครับ
สองชั่วโมงครึ่ง
อ่านี่ท่านเบลเยียมนะครับกษัตริย์เบลเยียมครับ
เป็นเยี่ยมพระองค์สองชั่วโมงก็มานับเวลา
ครับ
เพราะว่าการไปเสร็จพระองค์ก็ เราจัดสถานที่ให้พระองค์ประทับ แล้วก็ ในช่วงนั้นก็จะมี ผู้สื่อข่าวพวกอะไรก็จะ มาถามถึงพระองค์ท่าน อาตมาก็ยังนั่งอยู่ก็ไม่ได้ให้ออกหรอก
ครับ
นะเพราะฉะนั้น สมเด็จพระราชาธิบดีเนี่ยนานที่สุด
อืม
นะ แต่บรรยากาศทั้งหมดส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของ ทางด้านศาสนา
ครับ
นะเพราะ
มีภาพอยู่ที่ปรากฏอยู่ก็คือมีผู้นำทางศาสนาของคริสต์มาใช่ไหมครับคล้ายๆโป๊ปอะไรเนี่ยเห็นภาพอยู่นั่น
เออคือคือคือ
ใครครับนะอะไร
คือคืออย่างนี้ เรื่องความสัมพันธ์
ใช่ ครับ
ทางวาติกันเนี่ย สมเด็จพระสังฆราช ป๋าหรือสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเจ็ดสมัยเป็นสมเด็จพระวรรณรัตน์
ครับ
เมื่อปีพศสองพันสิบห้าเนี่ยพระองค์ได้ไปที่วาติกันเนี่ยไปเฝ้าโป๊ป
อ๋อ
เป็นพระเถรวาทรูปแรก
ครับ
ก็เลยมีความสัมพันธ์ ที่ ยั่งยืน
ครับ
มาทุกวันเนี่ย เมื่อปีที่แล้วเนี่ย ไม่ใช่ปีที่แล้วปีเนี้ยเราก็ ไปเฝ้า สมเด็จพระสันตะปาปา
ครับ
ฟรานซิส
อ่าครับ
ไปฟรานซิสเนี่ยไปเฝ้าครั้งแรกในภาพในเฝ้าครั้งแรก
โน่นนะครับภาพครับ ครับ
แล้วก็ วัดโพครบสองร้อยสามสิบปี ก็เลยเชิญตัวแทน
อืม
ตัวแทนของ วาติกัน
ครับ
ที่ภาพที่ท่านเห็นนั่นนั่นคือตัวแทนเป็นพระคาร์ดินัลที่
อ๋อ ครับ พระคาร์ดินัล
สมเด็จพระสมสมเด็จ
ครับ
สันตะปาปา
ครับ
ทรงมาเป็น
<coughs>
ตัวแทน
ครับ
มาร่วมงาน ครบ สองร้อยสามสิบปีวัดพระเชตุพน
ครับ กราบนมัสการท่านครับ <coughs> ได้ใช้เวลามามากแล้วนะครับตรงนี้ นี่คือประวัติศาสตร์ที่ คนไทย ควรจะได้รับทราบนะครับแล้วก็มีคุณค่าเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้กรุณาเล่า มีแฝงด้วยเรื่องของธรรมะนะครับที่ ผมเองแล้วก็ผมก็เชื่อว่าคนที่ชมรายการเนี่ยก็จะกระจ่างไปด้วย นะครับคำภาษาบาลีสั้นๆบทสวดหมายความว่าอะไรอย่างไร ทั้งหมดเนี่ย ผมก็ขอกราบนมัสการท่านว่า คนไทยนะครับภาคภูมิใจ ที่ได้ทราบว่าท่าน ได้มี ภารกิจนะครับได้รับมอบหมายงานสำคัญในการต้อนรับแขกต่างประเทศตรงนี้ <coughs> แล้วก็เรื่องที่ขอกราบ นมัสการท่านนะครับว่า คนไทยเนี่ยอาจจะจำ <coughs> พระสมณศักดิ์ท่านนะครับไม่ค่อยชัดเจนนักแต่เป็นที่รู้กันว่า เขาเราเรียกท่านว่าท่านเจ้าคุณโอบามานะครับตรงนี้ก็ขออนุญาตขออนุญาตท่านด้วยว่า <laughs> เป็นเรื่องที่ เขาอกเข้าใจกันได้นะครับแล้วก็ผมเองก็ชอบนะครับแล้วคิดว่าท่านเองก็คงไม่โกรธที่
อืม อืม
มีคนเรียกว่าท่านเจ้าคุณโอบามาตรงนี้นะครับต้องขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
เราจะ เราจะ
แล้วก็มีโอกาสผมก็จะคิดว่า
ยินดียินดี
คงมีคันตุกะต่างประเทศมาเยี่ยมเยียน
เนี่ย
นะครับรัฐบาลคงมอบหมาย ให้มา ที่วัดแห่งนี้นะครับให้ท่านดูแลอีกกราบนมัสการ
เนี่ย ขอเจริญพรยินดี
สูงครับ ครับ
ท่านยินดี
ครับ
รายการปูแปะยินดีถ้าท่านจะ มาสัมภาษณ์ในโอกาสต่อไป
ครับผมครับครับ
ขอเจริญพร
ส่งท้ายครับ นับเป็นบุญและโชคดีของพวกเราที่ท่านเจ้าคุณเทียบผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโพท่านเมตตาเล่าเรื่องราวเล็กๆแต่ยิ่งใหญ่สำหรับบ้านเมืองของเราให้ลูกหลานไทยได้รับทราบ บ้านเมืองของเรามีสถานที่และบรรพบุรุษได้สร้างเรื่องราวดีๆเอาไว้ที่น่าภาคภูมิใจต้องช่วยกันส่งเสริมยกย่องคนดีที่ทำความดี ปู่แปะฝากกดไลค์แชร์และกดติดตามนะครับขอบคุณสวัสดีครับ
ได้ตั้งพัน มีมือถืออาวุธ ครบทั้งพันมือ ขี่ช้างคีรีเมฆส่งเสียงสนั่นน่ากลัว ด้วยธรรมวิธีมีทานบารมีเป็นต้น ด้วยเดชของพระผู้มีพระภาค
นั่นก็คือสารคดีชุดภาพเก่าเล่าตำนานโดยปู่แป๊ะพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กค่ะในตอนที่ชื่อว่าในวัดโพมีหลวงพ่อโอบามาตอนที่สองและสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
โรงเรียนนายเรือเปิดรับสมัครบุคคลพลเรือนสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพเรือ เป็นชายไทยอายุตั้งแต่ สิบหก ปี และไม่เกิน สิบแปด ปี สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ หรือเทียบเท่า โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถสมัครทางอินเทอร์เน็ตเพียงช่องทางเดียว ที่เว็บไซต์โรงเรียนนายเรือ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ที เอ็น เอ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือเว็บไซต์กองทัพเรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เนวี่ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช และสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร ศูนย์สอง สี่เจ็ดห้า สามเก้าเก้าห้า ทุกวันและเวลาราชการ เว้นวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์